ลำไยครับ
อ้าวลำไยผิดเลย บ้านครับ บ้านพระตุ้ยครับ
ไหวชิเป่งในเรื่องเนี้ย ไหว อันไหนผิดแมลงปอครับ ใช่เหรอครับ
ใช่เหรอ
อันนี้ไม่ยายปอ
ผีกางเกง เอาผิดครับ อันนี้ผีกางเกง
ผีเสื้อ
โอ้ครับ เอาไม้
อ่านหนังสือ
ครับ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 ต้องไหนครับ อันนี้การกระติกน้ำร้อนครับ
ใช่ ใช่มีอะไรอ่ะ
นี่มนุษย์ต่างดาวครับนี่พระจันทร์ครับ
พูดเวจะ อ่านตำนานนะอ่านตำนานประจัน
ครับพระจันทร์นะครับ
โอ้ขอโทษครับไม่หัวเราะครับคุณครูไม่หัวเราะครับ
เดี๋ยวนักเรีย
ตั้งใจเรียนแล้วครับ
นนอนหลับก่อนนะครับได้เวลานอนนักเรียนนะครับหลับก่อนนะครับ
นั่งก่อนนะครับ
โอ้ยคุณครูตีทำไมครับ
ใครไม่นอนอ่านหนังสือเลย
อ่านหนังสือเลยครับแน่นอนอ่านหนังสือเลย
นอนแล้วครับ
ตีทั้งคู่
อ้าว อุ้ย
อุ้ยฉัน
เจ็บ
อ่านหนังสือ บอกให้อ่านหนังสือ บอกให้อ่านหนังสือ
อ๋อนี่ อันนี้ครับ คนนอนหลับครับ
ยับ
คุณแม่
หลับแล้วครับ
คอได้
ก็คุณแม่หลับ
อันนี้
ตดด้วย ฉี่ด้วย
เหนื่อยคนหลับมันเขาก็หลับเฉยๆ
เขาไม่อยากสวย
คุณแม่หลับแล้วคุณพ่อไม่หลับอ่ะ ไม่หลับก็ต้องอ่านหนังสือนะ
แล้ว
ๆตีทั้งคู่ถ้าไม่อ่านหนังสือจะตีทั้งคู่เลย
อ่านก็ได้นี่อะไรครับ นี่รถเมล์ครับ
อันนี้อะไรคะคุณครู คุณครูนี่อะไรคะ
คุณครูไปแล้ว
ครับ อันนี้ทหารครับ
อันนี้จะจับไปนี่
ไหนอะ ผิดครับ
คุณครูกล่อมนอนหน่อยสิ
ไปแล้ว
ง่วงนอนจังเลยครับ
พี่คุณแม่ไปอ่านหนังสือ
คุณแม่ไม่อ่านหนังสือแล้ว
อ่านแล้วครับอันอ๋ออ่านแล้วครับอ่านแล้วครับอันนี้รถรอเอาทอรถมาเอเมรถเมครับ พ่อตุ้ยไม่อ่าน
จะเรียน
อันนี้ นี่เด็กของน้องครับ
สะกดด้วย
จะกดด้วย
นอเด็กดอเอกดอกกระเด็ก
จะกดด้วยแม่จะกดด้วย
หอยผีต่อเออเสื้อ
จะกดด้วย
เด็กดอเอกเด็กเด็กกระเด็กหลักกระหลักกระหลัก
สะกดถูกๆสิสะกดผิดนะสะกดผิด
จะกดดี
โอ้ย
นี่ต้องแบบนี้สออีงอสิงตอโอโตสิงโต
แล้วมันง้างอย่างนั้นน่ะ มิสิกไม่เอาเจ็บไม่เอา
กดด้วย
อ๋อสออีกงอสิงโตโอโตสิงโต
คุณครูด้วยคุณครูด้วยสาอีก่อน
ยออี
งอ
แล้ว
สาอีงอสิง
อีโนสิง
ตาโอโต
จอโต
อุ้ย
ลุงโต
ลุงโต เฮ้ย เฮ้ยลุงโต ลุงโตทำไมอ่ะ ลุงโตทำไม
เมาเหล้า
เฮ้ยได้เหรอลุงโตเมาเหล้าเหรอต่อยมวยไหม
โด
ต่อยกับใครอ่ะ
ยกับกาย
ต่อยกับพี่กาย
เฮ้ยมาไปไหนแล้ว
ต่อยกับพี่กายไง อุ้ย
อุ้ย
อ่านหนังสือ
เฮ้ย อะไรวะนอนไง หญิงไม่หัวเราะเนี่ย
พออีผีสอเอื้อเสือเสือทอเสื้อผีเสื้อพระตุ้ยอ่านให้ถูก
หญิงไม่หัวเราะนี่ไม่เจ็บกว่านี้
ไม่ใช่
เจ็บนะเนี่ย
ตัวแน่นอนใหญ่
ตุ้ยก็อย่าดิ
อันนี้หนอน
หอหน้าอานาหนอนสะกดด้วย
นี่ไงอ่ะ
อันนี้ มอดมด
มาโอดามด
มอดามด
มาโอดามดเถอะสมัยนี้
นี่ทำไมครับอันนี้ ไดดอไอได
ดาโอโด
นอโอโน
ดาโอโด
อะไร
ไดโนเสาร์
บ้า ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไม่มีไดโนเสาร์
พี่ตาตุ้ยทำผิดอีกแล้ว อุ๊ย เด็กที่ไหนตด <laughs> อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย